พบกับผม sil Channel นะครับ
พบกับซิลนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะครับ อีอี อุดหนุนให้กันครับ ดูดูดู ดูดูดู ดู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  วันนี้จะมาเล่นเกมปีนเขากันนะครับ ปีนเขา โอ้อย่างนี้นะครับ ผมเล่นไปแล้วครับ อึ๊บ เอ้ย อุ๊ย พอเข้าใจแล้วนะครับ พอเข้าใจแล้ว เออ อ๋อห้ามกดแรงไปด้วยนะครับ เอื้อ กดผิดนะครับ ผมกากมากครับ เพิ่งหัดเล่น <laughs> ถ้าสนถ้าสนุกก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอื้อ ตกนะครับ ผมแค่มาเล่นให้ดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ลาก่อนครับ